อัน ดินแข็ง ดินแข็งขุดมันแก้วดินแข็ง เด็กฉลาดและ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย เอาขุดดูสิ มันได้ผลไหมนี่
ได้เมื่อกี้ไง
มันได้หัวไหมนี่
นั่นไง
อ๋อเหรอ เอา เอาล่องคุมไม้กันนะโธ่โธ่
อันนี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวให้น้ำเข้าก่อน
อ๋อ ดี ไอ วาย ดี ไอ วาย ได้ขุดได้เล่นน้ำพร้อม ได้เล่นต้มพร้อม อืมเอา
ไม่ไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น สิบ่สับหัวมันติวะ
ไม่ครับ
ไม่สับ แม่ว่าดึงขึ้นมาก็น่าจะได้ลุ้นแล้วเด้เนี่ย สับ <laughs> สับแล้ว
ไม่ครับ
หัวที่สอง
ไม่สับ
โอ้ย
ไม่สับ
ไม่สับยังไง
นั่นน่ะหัวนั่นไม่สับเลย
เออ แต่หัวนี้สับ อืม <laughs>
เดียวไว้ไม่ดีมั้ง
ดี ไอ วาย ต่อสายยางมาขุดหัวมันพะนะ